ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับนะครับเอาแล้วแล้วก็คงสิ <coughs> มาอยู่เบื้องหลังนะครับ
คนละคน OFFiCIAL ครับ
อืม
นี่ครับ
อันอุ้ยสวัสดีครับพ่อครับครับ
คือว่ากลับบ้าน
สวัสดีครับ
คือว่ากลับบ้าน
สวัสดีครับบ่ได้กลับลูก
เป็นยังคือบ่กลับ
ก็เลยว่าสิกลับ
หังกะแล้วบวงสรวง
โอ้ตี
บ่
ได้แล้วสิกลับบ่
ออกไปแล้วแม่นบ่
ออกไปฮอดโกสุมแล้ว บอดเอิ้นก็เลยกลับมา
เออสิไปได้ต่อมันนี่
สิเมื่อบ้านครับพ่อ
เขาสิมามันกันกลับมา
อ๋อก็สิพาลูกพาเมียเมื่อบ้านหายาตัวนี่
เขาบอกอยู่นี่มีมีเมียเหรอติ
นี่เด้นี่
แม่นบ่เนาะ
ครับ คันแม่นยิ้มดูเอา
เอาให้ยิ้มบ่ได้ให้หัว
เอาคันบ่แม่นยิ้มเอา เอาสรุปแม่นหรือบ่แม่นซั่นเด้
ก็นั่นแหละก็ถึงถามไง
เก้าหกสิบสามร้อยหกสิบแม่นบอก
นับยังดีแม่นบ่แม่นับผู้เดียว
จะปากลูกอย่าเว้าแรงมันสิเริ่ม
ลืมเลย
เว้าค่อย
เอาหอนี่สองร้อยเนาะสองร้อยเนี่ย
แม่คือบ่จำหกสิบเป็นบ่หกเอ็ดหกสองหกสาม
นี่แม่ปีนี่นับหาย
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
จะกินเขาได้ยิ้มเหรอ
สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยสามร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามร้อยหกเมตรเมตร
สั่งมาสามร้อยยี่สิบ
อืมสั่งมาสามร้อยยี่สิบ
เอามาเผื่อไว้ก่อนเลยเหรอ
สามร้อยยี่สิบเมตร รวมทั้งหมดเลยเอ๋ไม่ได้แยกแขนแยกขาทั้งชุดน่ะ
ชุดใหม่ที่ได้นะครับ
ยศน้ำจดแล้วแม่นบ่
ข้างหลังนับไป
ข้างหลังบ้านนับ
ไหน
ยกน้ำนี่ดี
ยศน้ำนับแล้วบ่แม่นบ่
ข้างหลังไหมมีข้างหลังนี่นี่บ้านนับ
ยศน้ำเท่าไหร่
ยศน้
ยุแขนข้างละยี่สิบสองข้างเป็นสี่สิบ
ำยศน้ำข้างหน้านั้นลอย
แขนนี่สี่สิบ
แขนสี่สิบเป็นร้อยสี่สิบ
มันคือหลายแท้
ๆบ่หลายเด้
บ่หลาย
บ่หลายใส่ได้เข็มว่า
บ่หลายช่ำของพ่อเข็ม
คือหลายแต่บ่แม่น
ขอให้เข็มหลาย
ของพ่อเท่าไหร่
บ่
เบิดเทื่อละอัน
เดี๋ยวหยดน้ำเท่าไหร่นะ
หลาย เม็ดเรื่องของผู้ชายมัน
ยศน้ำลอยจากข้างหน้า
เริ่มตั้งแต่ขาไป
แม่นบ่
กระเป๋า
ข้างหลังบ้านนับ
เสื้ออีก
เสืออีกอันนี้
มามันสิฮอด
ข้างหน้าข้างหลังแขน
อันนี้มี
ข้างนี้
หลังแขน
สิบข้างนี้สิบเศร้า
แม่นของผู้หญิงนี่ถือว่ามีมีแค่ส่วน
ตัวนึงอ่ะ
กับมีสมิงเออแขนหน่อย
เม็ดเดียว
สามสิบหอนี่ปึ๊บปึ๊บสามสิบ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
กุมขมับ
เดี๋ยวเขานับข้างนี่
โอ้มาเจียกข้างไทแม่มันเปียก
มันเปียกตัวหลา
อะไร
ย่านกางเกงน้องเปียก
ติดตามแถมมันจะบาทเลยแปดสิบเนี่ย
เปะจักเหลียว
เจ็ดสิบแปดสิบ
ประมาณนั้นล่ะแท้ๆโลด
แม่นละร้อยหนึ่งเอานับ
มีคนบอกว่านับ
หนึ่งสอง
เดือนตุลาเขาบอกว่า
หนึ่งสอง
เขาสิเร่งให้เลยบ่ครับ
สามสี่
กลางเดือนต้นเดือนเออเดือนสิ
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดือน ร้านนั้น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดเจ็ด
ร้านที่อยู่ไส
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
แถวใดที่
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ถามมัน
พ่อก็บอกว่านับคิดตันครับพี่น้อง
ร้อยร้อยสี่สิบ
หลายรอบ
นับคิดตันต้องนับชัวร์ๆนะ
เป็นร้อยแปดสิบกับแขนมันอีก
ทั้งหมดเป็นเท่าใด
ร้อยสี่สิบ
ร้อยแปดสิบแม่นปะ
ร้อยแปดสิบกับแขนมัน
ร้อยแปดสิบ
เออมันโลดช่างมาเกินดีก็ช่างบ่ครบ
คูณไปดูมันเม็ดละเจ็ดสิบ
มันเกิน
เพื่อไว้เนาะ
มันเกินก็เก็บไว้ปีหน้าได้
แม่นจ้ะ
ถ้าบ่ครบนะเม็ดสองเม็ดเสียเวลาไปสั่งขาดอยู่สองสามเม็ดมันยากนำหา
ใส่มันสีงามอยู่บ่สุดนี่
แม่หน่อยน่ะบ่ครับใส่
บ่จ้าแม่น้อยเขา
โอ้ยพ่อก็เว้า
ปีแล้ว
จักแล้วก็แม่หน่อยก็บ่ว่ามันสุดเนาะใส่มันสิงามบ่เนาะ
แม่นว่าอันนี้เอาเอานั่นใส่แม่อันเหลื่อมๆนั่น
อันไหนอันเหลือง
ผ้าเพชรน่ะบ่
แม่นอันเม็ดเม็ดนั่น
ฮะ
เม็ดเทศน่ะ
คิดตันนะ
เพชรแท้ป่ะจ้ะ
ใส่ใส่
แม่
โอ้ยแท้ก็เหลื่อมแล้วเหลื่อมยามๆแล้วเม็ดละมันแม่นเม็ด
จักล้านละเบิดนี่
แม่นเม็ดละแปด
แม่หน่อยสิใส่เพชรแท้เบิดจักล้านล่ะน้ำร้อยบ่
หางมันน่ะมันยาวบ่หางมัน
เงา
ยาวกับไปตัด มันงามอยู่
แต่ว่ามันตรงนี้ตะคอขึ้นอีกเพราะว่ามันอยู่หมอนี่
อันนี้อันนี้ชุดที่วัดศิวดลได้เป็นคนสั่งให้
พี่หมอน
สั่งให้
นี่อย่างช็อกโกแลต
แต่ทำไมมันมันมันออกมามันยุ่มมันย่วยแบบนี้
นี่แหละไปร้องเพลงเมื่อคืนนี่ได้ท้องอันนี้แหละเนี่ยซื้อมาให้
นี่ติเพิ่นเอาเหรียญทองนี่ติให้ลูก
แซ่บ
ช็อกโกแลตติลูก
แซ่บ
กินอยู่ติเด็กน้อยกินมันปั้นผูได้อลูกกินได้แต่ผู้เฒ่าตัวเออ
พ่อกินได้ที่สุด
พ่อกินได้อยู่
หางสวยมากเลย
โอ้ยเปียกเปียกเปียก
สวยมากเลย
แม่มันเปียกน้ำ
แต่ว่ามันชื้น
แม่มันเปียกน้ำมันเปียกน้ำ
อ่ะเอาใส่เอายัดใส่ถุงไว้
อุ้ยมันมันจะให้พ่ออย่าใส่อยู่นี่เถอะแม่มันเปียกน้ำ
ร้อยเม็ดเท่าไหร่เม็ดละเจ็ดสิบคูณติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด
ตอนนี้ก็เจ็ดพัน
จ้ะ
สองร้อย
พอมาย่างกำลังกินข้าวเที่ยงกัน
พูดน่ะ
โอ้ย
บ่รวมเม็ดกบ
เม็ดกลมอีกเม็ดละสี่สิบ
สามสี่สิบนี่แหละประมาณ
ที่สามสิบสอง
มันนั้นแปดสิบกว่าติ
อันนี้เกรดใดนี่พ่อ
ของแท้เลยคิดตันแท้นะครับคิดตันแท้
สิบเม็ดสามพัน เฮ้ยร้อยเมตรสามพัน
ร้อยหกสิบจ้ะคูณสี่สิบจ้ะ
หอม
หนึ่งหมื่นสี่พัน
สิบสี่บวกสิบ
สี่ร้อย
สี่
เท่ากับชุดนี้ปาไปเกับสามหมื่น
สิบสี่บวก
สามหมื่นกว่า
รวมรวมชุดยังจ้ะ
แม่นจ้ะสามหมื่น
รวมชุดแล้ว
สามหมื่นกว่า
เอาไม่พ่อ
นับว่าให้พ่อดอก
ให้พ่อสา
โอ้ยญาติช็อกโกแลตกันแล้วครับล่าสุด
มี
หอม
สาม
แต่ว่าชุดอันชุดที่เพิ่นตัดมาอันของอันอาร์ตนั่นที่อุยิงใส่ไทยอันนั้นน่ะชุดละสองหมื่นนี่น่ะอันสีขาวน่ะ
ชุดสีขาวกับสีน้ำเงินที่ใส่
อ๋อที่ที่ไทย
จ้ะ
ไทยพลาสเตอร์มันนั่นน่ะ
อีกบ่แม่
ไทยเห็นยังพัด
โปสเตอร์
มีอีก
เป็นบาทบ่
มีอีกสี่ชุด
อืม
ที่สีมานี่อีกสี่ชุด
สร้างอีกดิ
เราก็เลย
เพราะบ่แม่หน่อยสั่งไว้โดนแล้วแม่หน่อยจ่ายเงินไปโดนแล้ว แต่ว่าชุดเพิ่นเพิ่นได้มาสองชุด
ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าสิให้ก่อนเปิดวงอีกสี่ชุด
อืม
แม่หน่อยสิโทรเรียกเงินเอาไปกิน
อีหลาลองแต่คอนเสิร์ตกับพ่อละลูก
นี่ให้พ่อเข็มนี่พ่อเข็มรถป้นอยากได้เด้อ
มันสิบูดได้หน่อยกินมันปั้นผูลูกเอ้ยช็อกโกแลต
เวลาบ่อยากกินอยู่เด้แต่ว่า
ลาบ่อยากกินอยู่เด้
บอกแบบ
เขาบอกแบบใด
มันต้อง
ลาบ่อยากกินอยู่เด้
มันเปล่ามัน
ต้องต้องแบบว่าอยากอยากกินอยู่เลย
อยากทะนุถนอมแบบมัน
คิดตั้งนะว่า
มันสวยมันสวย
ไม่ได้คิดตั้ง
ใส่ คิดตังเดี๋ยว
คิดตั้ง
โซเฟียไปใส่ละ
ขาโซเฟีย
ไปน้ำมันรับเพื่อนบ่
แม่สร้างคิดตั้งบ่ขนาดคิดตั้ง
เออหอมช็อกโกแลต
นั่นเอาไปเต็ดอันนี้เลย
เก็บใส่ตู้เย็นไว้
มันเป็นตะแพงอยู่เด้นี่
พ่อนี่นะว่าพ่อนี่บ่ลูก
บอพ่อเนี่ยไปจะอันนี้
พ่อจ้ะ
พ่อเป็นตะแพงบ่ลูกอืมจะเป็นดีได้อลูกก็ได้แต่มานั่งไก่กับว่าพ่อเป็นตะแพงโลด
หนาพ่อให้หน่อยเดี๋ยวก่อน
เอาก็ว่าอีหลาว่าว่า
พ่อเอาอีก
เอา
วีแต่เรียนตัวพ่อเทนลูก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะมี
โทรศัพท์ไผดังก่อน
พ่อครับพ่อ
มันคือบ่ขึ้น
ไม่นั่งมันอะเอาไปไว้ในร่อง
หอมอยากกินปะ
ว่าจังได้นอนลายอดสง่าดวงสี
ไม่หน่อยจ้ะตอนไหนจ้ะ
บ่ายสามสอบ
ปั่นปั่น
อ้ายอยู่โดมดีๆยังบ่ทันไปใส่
ปั่นปั่นมาเมื่อใดที่ไหน
นอนได้เร็ว
มาทำอะไร
อีหลาโทรหาอ้ายมีธุระหยังหรือบ่อูไปกินข้าวบ่ทางไอ้ผัดอิ่มแล้ว
เมื่อคืนนี้เพิ่นเขียวมันนุ้นไปน้ำไปจนได้มันก็เลยได้น้ำไป
โอ้ยเราเพิ่นได้บอกพ่อน้องอยู่ว่าให้ไป
อ้ายเฮ็ดคลิปอยู่ตัวล่าเดี๋ยวจะเข้าจังสิวาง
แหม่เนาะ
จ้าอีหลาฝ่าย
ป้าที่เมื่อคืนนี้เป็นบ่ได้ลูก
น้าปอนนอนไหน
ก่อนว่าถามแม่
ไปไหน
ถามแม่ว่าถามแม่อันยังไงเราสิมาบ้านเกิดโม
ไปตอน
โอ้ยแยกกันในเถาะ
ว่าแล้วเขา
แยกกันในเถาะให้มากระได
หากันเนาะนี่แหละเขาเอิ้นกิ้งก้องไปย จากว่าโอ้ย
ว่าจะได้
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าตอนผูกแขนก็ว่าให้อยู่เป็นไม่เท่ายอดท้องกระบอกยอดเพชร
คือว่า
บ่แม่นดอกย่ามย่าม
เมียผู้หูได้สู้ผู้งามคือว่า
สิแม่นคอยดีใจได้อมันบ่มานํเพิ่นว่าหลายโตอีหลีมาหลังเขาคอยสบายใจหลายมันบ่มา
เราช้านี่เลย
อันนี้ฝนแหลมๆได้บ่นี่
เจ้าสิเฮ็ดหยังเล่า
สวบ
แทงบ่เข้าเออนั่น
คนคนเว้าเกี้ยงปากเกี้ยงเว้าเป็นอีหลีดิ
อีหลีกะจันคน
ครอบครัวเราชาติคืองานของเรา
เออซันเดเออ
แม่น
น่ะอันนั้นก็เสื้อเขาเด้หั่นเสื้อเขาเด้นั่นเริ่มเสื้อแล้วนั่นเออนั่น
ก็แม่นเนาะทำมาทำโน้นก็สัตว์ผู้เบาเราเป็นนิ้นอยู่นั่นเนาะ
เดี๋ยววันนี้
เห็นบ่กับผู้เบาแม่กับผู้เราเป็นนิ้นอยู่นั่นแม่
อามอนไม่ล่ะอยู่นี่ได้
คนทำมาทำโน้นตัว
เออก็ไว้นี่แหละเดี๋ยวพี่ต่อให้
บ่ายสามนะเขาจะซ้อม
โอนกันไป
ข่อยนี่ข่อยถือใจหลายข่อยหาอันผู้กัดแย่ไล่ซอยข่อยอยู่บ่มีปานใดเออข่อยกัดกับเราผู้เดียวข่อยสู้แล้วบอกไข้แล้วซวงแล้วเฮ้ยข่อยละหาหมู่หาพวกกัดเราอยู่
เอาเป็นหมาสิเป็นหมาสิมาหากัดผู้นั้นกัดผู้นี้
ข่อยบ่แม่นจังว่าข่อยกัดบ่ได้เทียนนวลก็เลยกัดแทน
เปล่าเมื่อบ้านน่ะ
ข่อยเมื่อมาเทื่อนึงแล้ว
ปลอดใจ
เลยโกสุมไปแล้ว
เป็นหนังบัด
เขาโทรเอิ้นกลับบอดเอิ้นหาพะนะอืม
มาถามพี่ว่าละใช่แล้วถามหาพ่อเขมน้ำดิ
อืมตอนไปแล่น80กลับมาแล่น106พุ่นน่ะเครื่องต่อเครื่อง
มันถึงมันน้ำน้ำอะไรบัดนี้
นี่แหละเดี๋ยวนี้แหละคันเพิ่นบ่เอิ้นอีก
เอาเพิ่นสิซ้อมบ่ายสามได้แต่สิไปได้จังได๋
อันนี้
มีว่าเพิ่นสิซ้อมบ่ายสาม
บ่ลูกเฮ้อีหล่าเพิ่นซ้อมอยู่บ่ลูกมื้อนี้
ซ้อมบ่ายสามตอนเขา
ซ้อมบ่ายสามครับลูก
เปิดวงตอนค่ำป่ะจ๊ะ
เปิดวงกันยามมื้อแลงตัวลูกสามทุ่มสี่ทุ่มเมื่อยเด้วะ <laughs> นี่ล่ะสิเปิดยามใด
จะต้องคอยจูนเราเด้อ
อืม
อ๋อนึกว่าจะเปิดวงตอนเช้า
จะต้องเป็นจูน
เดี๋ยวเออมันจะคืนว่าคือจังบวงสรวงนี่เนาะคือว่า <laughs> ดีเฮ็ดคือบวงสรวงนี่
เอาเอาแบบว่าธรรมดาว่าธรรมดาเนาะ
อืม
น้องกับมากกลางกลางกลางฤดูกาลน้องไก่
อืม
น้องมันก็เห็นว่าเปิดวงยามไหน
อืม
เออคือจะจะปิดวง
มาทันเปิดวงอยู่แม่นบ่
ท่านจ้าหลานนะ
ท่านบ่
ท่านบ่มาท่าน
มามกรา
มกราโอ้เขาเปิดวงแล้วแล้วโอ้เปิดวงแล้วแล้วโอ้ลูกสาวครับน้องโซเฟียครับ เอามืออื่นเด้มืออื่นเด้
เรื่องก็สิบ่ได้มาแล้ว
เออมื้อก็ก็ถามซื่อๆนี่แหละว่ามื้ออื่นอยู่ไสซั้นเดะเออ
มื้อสินอนเว้นซะก่อน
โอ้สละเอาเอา
จ้าก็สิแม็กมาหลอกมาไล่ไว้ซะก่อน
โอ้
มันหนักเด้ติดหนักอีหลี
ลาขอหาง
เหรียญ
หางเนี่ยโอ้ย
มันเลยหนักมันเลยหนักตัวสิไปเลี้ยงกัน
เออ
มันหนัก
อีหลาอีหลานั่งข้างๆเอื้อยนะลูกข้าวหนึงให้พ่อถูบลายแหน่ซั่นเดะ
ฮะยังก็คือ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถูกลาย
นั่งลูกนั่ง ยิ้มหน่อยลูกสามสองเฟีย โอ้ย
เดี๋ยวให้แม่ถ่าย
แม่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 
แม่แม่แม่
เฟรมเฟรมเฟรมแม่
ผมเป็นหยังแม่เฮ็ดเลยครับผมเฮ็ดเลย
อัน
แม่บ่
แม่
บ่เป็นหยังเด้อ
ได้เกี่ยว
อัน
อุ้งอิงบ่ปีนย้อนไผย้อน
เอออัน
นั่งมันอยู่ทางด่าน
เออ
ถ่ายรูป
ลูกเต้าบ่แม่
เออ นี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องโซเฟีย
คิดตังค์
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาเรีย
ฮะ
มาเรีย มาเรีย
ผู้ใดพ่อบ่
เอ้า เราเฮ็ดกับข้าวได้เลียมือพู้นเดะแต่ละมื้อพู้นแม่อืม
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
แม่นเราบ่กินก็คุมเรากินเด้อข้าวก็ได้น้องมาเรีย
อุ๋งอิง โซเฟียนสิใหญ่เกินหนูเด้อได้ลูกหนูกินข้าวเก่งเก่ง
เอ้าฝรั่งแหม
แม่บอก
แม่นน้องได้เชื้อสายฝรั่ง
กินว่าสันเอ้ย
อีหล่าไปบ่ลูก
หล่าว่าอิ่มเนาะว่าสัน แล้วก็จ้า
สิเมือแล้วบ่นี่
จ้า จมเอาเมื่อเช้าก็จำสองสามคำหนึ่ง
อืม เฮ็ดจั่งใดจั่งหน้าคือฝรั่งแบ่งฝรั่งให้พ่อจักหน่อยแหน่ตั่ว
ยอมกินจ้ะ ฮะ
แบ่งหน้าคือฝรั่งให้พ่อจักหน่อยแหน่
มันแดงยังไง
พ่อคืออยู่เนี่ย
เออมันแบ่งจั่งใดพะนะ
พ่อคืออยู่พ่อ
เออแต่งจั่งใดจั่งคือฝรั่ง
พ่อคือ
ตัดแปะ
พ่อคืออยู่
ต้องต้องถามช่างแต่งหน้า
ครับ
ไปแล้วนะคะแม่ ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะ อีกรอบหนึ่ง
ฝรั่งฟังใด
ว่าคุณนายอัน
โอ้ผวนผวนผวน
โอ้ยแม่ครัวไปใส่สะเบินละบาท
ตันอันย่างกวนมั่วให้เนาะ
อัน อันละปัง
พักผ่อนบอกกลับแล้วนะคะ
อันละฟังนี่ล่ะลูก
กลับแล้วค่ะ
เป็นหยัง
ย่างกวนหน้าด่านดีดี
แม่กลับแล้วค่ะ
เมื่อใด
เดี๋ยวนี้ละ
มื้อนี้นะ ผมวนหน้าวนหลังแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เอ้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ตัว มันติดมาตั้งแต่เช้า
อืม
เอานั่นเอานี่จะนั่นจะนี่อยู่เช้า
ซั้นตั่ว อืมซ้อก็ต้มปลาแดกสู่หมู่กิน เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิลงไว้เพียงเท่านี้ซั้นตั่วพี่น้อง
จะคลิปเลยเลย
บ่ โอ้โอ้บ่ทันพอบ่ทันพอ เอ้า ไปเรื่อยเรื่อยเอ้า
ไม่หยังเอาเอาเป็นหยังนั่นเป็นหยังนั่น
ยังอะ
คือจั่งซั้น
อยากรู้ว่าเขาใส่แบบนี้แล้วเขาใส่กางเกงใน
ขอบคุณพี่น้องครับนะครับ กดแชร์กดไลก์ช่วยกันครับพี่น้องผลงานเพลง อ่าฮักสาวคาวแม่มื้อนี้นะครับ วันที่ 23 เปิดวงนะครับ แน่นอนแน่นอนครับพี่น้องพ้อกันไข่ต่อปิ๊บครับไข่ต่อปิ๊บ เออ คลิปต่อไปนะครับ ฝากพี่น้องเข้ามากดไชกดแลกดไชกดแลเออ เออ กดแชร์กดไลก์
เขาเข้ามากดสองทีเลย
กดสองทีไม่ต้องกดดีที่สุดครับผม เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวีดัสสวัสดีครับผม.